ถ้าเกิดหลายคนเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยใครมีหน้าที่ในการบริหารจัดการ สมมุติเราร่วมหุ้นกัน15คนเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยใครบ้างที่ต้องมาดูร้าน แล้วเราจะแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์ยังไงบางคนได้ดูร้านบางคนอยู่ใกล้หน้างานมากกว่าบางคนเอาเงินมาลงอย่างเดียว เราเชื่อใจได้ไหม นะครับว่า คนที่เป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันคนหนึ่งเป็น managing partner อย่างเงี้ยอีกคนหนึ่งไม่ได้ manage เราไว้ใจได้ไหม2นะครับบางทีตัวเราเองก็ไม่ไปรันอ่ะเราเอาพนักงานมารันแทนในบางฟังก์ชันนะครับเรารู้ได้ยังไงว่าเขาทำงาน ตาม หน้าที่ที่มอบหมายไว้จริงๆถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนที่เขามี founder มาแล้วก่อนหน้านี้และเราเป็นคนที่มาซื้อหุ้นทีหลัง เช่นเราอาจจะเป็นบริษัทที่มาลงทุนในสตาร์ทอัพเอาเงินมาให้เขาหรือเราเป็นผู้ถือหุ้นซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจริงๆคือเรากำลังเอาเงินเราไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเขา เราไม่ได้เป็น founder แต่แรกเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไม่โดนเอาเปรียบ เราไม่ได้มีส่วนในการบริหารจัดการอะไรทั้งสิ้นเราบางทีเดินเข้าบริษัทยังไม่ได้เลย นะคือแบบคุณถือหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ในเซ็ต50แล้วคุณเดินเข้าไปบอกว่าผมถือหุ้นอยู่ผมขอเข้าไปดูการบริหารจัดการภายในหน่อยเขาบอกไม่ได้ครับคุณไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ ก็เกี่ยวนะเป็นผู้ถือหุ้นแต่ว่าไม่ได้มากพอที่จะเข้าไปเห็นอะไรภายในได้เราจะรู้ได้ไงว่าบริษัทบริหารจัดการโดยที่แบบไม่ได้เอาเปรียบเราอยู่ นะครับประเด็นสุดท้ายก็คือว่าถ้าเราเริ่มให้ผู้ถือหุ้นหลายคนเข้ามาถือหุ้นอย่างเงี้ยบางบริษัทมีผู้ถือหุ้นหลักหมื่นนะครับ ผู้ถือหุ้นบางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจกิจการจริงๆเราจะต้อง คุ้มครองเขาไหมจะต้องปกป้องดูแลเขาไหมว่าไม่ให้เขาโดนเอาเปรียบนะครับ ประเด็นอย่างนึงที่อยากจะแนะนำให้รู้จักตอนนี้เราจะกลับมาเจอกันเรื่อยๆในคลาสนี้ก็คือเรื่อง Information Asymmetry ครับ หนังเรื่องนี้ ไม่รู้เคยดูกันยังอยู่ใน Netflix นะครับแซนดรา บูลล็อกแสดงชื่อ Bird Box มั้งนะครับ ก็เดี๋ยว spoil ให้ฟังคร่าวๆเนอะมันเป็นโลกที่นะครับเป็นโลกที่เราไม่สามารถ เปิดตาดูได้เพราะถ้าเปิดตาดูเราไปจ้องตาอะไรเขาสักอย่าง ตายนะ spoil แค่ระดับนี้คิดว่าไม่น่าเสียเรื่องมากดังนั้นเราต้องปิดตาเดินทางตลอดเวลาซึ่งถ้าเราไปดูในซีรีส์เนี่ยเขาก็แบบค่อนข้าง struggle นะช่วงแรกๆหลังๆก็สร้างความคุ้นเคยได้แต่สุดท้ายนะไม่มีทางสู้เปิดตาได้อยู่ดีนะครับถ้าเราต้องใช้ชีวิตโดยแบบปิดประสาทสัมผัสเนี่ย มันอยู่ยากนะ จะบอกว่าในระบบเศรษฐกิจการทำธุรกิจเนี่ยนะครับเราก็กำลังทำธุรกิจโดยที่ประสาทสัมผัสเราไม่ครบอยู่ดีนะเพราะเราต้องปิดตาทำธุรกิจบ้างเพราะว่าบางอย่างเราไม่รู้จริงๆข้อมูลบางอย่างเราไม่มีทางรู้จริงๆยกตัวอย่างเช่นเราลงทุนในกิจการอย่างเงี้ยตะกี้ยกตัวอย่างว่าเราซื้อหุ้นบริษัทใน Set 50 ไว้เราอยากจะรู้ว่ากิจการนี้จริงๆแล้ว Key success factor หรือว่าตัว core competence ของเขาเนี่ยเขาเก่งพวกนี้ เขาเก่งอย่างนี้ได้ยังไงเราบอกขอเข้าไปนั่งดูหน่อยครับว่าทำยังไงบอกไม่มีใครให้คุณเข้าไปดู ไม่มีใครให้คุณเห็นการบริหารจัดการงานภายใน แต่เราต้องตัดสินใจจะเข้าไปลงทุนกับเขาภายใต้เงื่อนไขที่ว่าจริงๆมันมีอะไรเยอะแยะมากเกี่ยวกับกิจการนี้ที่เราก็อยากรู้นะ แต่เราไม่มีทางรู้ได้เลย เขารู้แต่เราไม่รู้ นี่เรียกว่า information asymmetry นะครับ งั้นถ้าเกิดเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องแรงจูงใจของคนก็มาอีกว่าการที่เขารู้แล้วเราไม่รู้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรา question ด้วยนะว่าเขาจะเอาสิ่งที่เขารู้เนี่ยมา abuse เรา เช่นมาหลอกขายเรา หรือว่ามา ถ้าเอาแบบตรงๆเลยก็คือโกงเราแบบกำไรผมปีนี้น้อยครับแต่จริงๆกำไรเยอะกว่านั้นแต่ว่า เอาไปดูดออกไปหมดละอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนกลัว นะครับหรือการทำธุรกิจกลัวนะคุณไม่ได้คิดแค่เรื่องการเงินก็ได้นะแค่เราจะคิดว่าเราจะหาซัพพลายเออร์สักเจ้าหนึ่งเราไว้ใจเขาได้ไหม จริงๆอันนี้ก็คือปัญหาเรื่อง information asymmetry เขาอาจจะเป็นคนที่ไว้ใจได้ก็ได้แต่เราไม่รู้แล้วเขาก็ไม่ได้มีทางอะไรที่สามารถบอกเราได้ว่าเขาไว้ใจได้เพราะว่าใครๆก็ต้องบอกว่าผมไว้ใจได้ มีอะไรอีกล่ะที่สามารถบ่งบอกได้ว่าเขาไว้ใจได้จริงๆนะครับแล้วถ้าอยู่ภายใต้เงื่อนไขพวกนี้เนี่ยเราจะ บริหารจัดการหรือเราตัดสินใจยังไงดีนะครับอันนี้ก็จะสุดท้ายปูทางมาถึงประเด็นนี้ในที่สุดนะแต่ว่า ไม่ว่าจะอยู่ในตัวคอร์สไหนเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่หนึ่งใน concept ที่สำคัญที่สุดนะก็เลยจะฝากประเด็นนี้ไว้ก่อนเราเรียกว่า information asymmetry นะครับ